สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่น gunpla ทุกคนด้วยนะครับ พบกับพี่นา The Hero นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับพี่นาก็มี gunpla ตัวนี้มารีวิวนะครับก็คือ Master Grade นะครับ1:100นะครับ Gundam Barbatos นะฮะ ที่เอาตัวนี้มารีวิวนะครับวันนี้ก็คือช่วงนี้นะครับก็มี Gundam Barbatos เนี่ย re ออกมานะครับซึ่งก่อนหน้านี้บางคนก็ยังไม่ได้ต่อนะครับสำหรับใครที่เล็งๆเจ้าตัวนี้ไว้ก็ลองมาดูกันก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นรีวิวแบบบ้านๆนะครับบางทีก็ตกหล่นอะไรประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันก่อนว่า เจ้า Gundam Barbatos ตัวนี้นะครับหลังจากที่เราต่อมาแล้วจะได้อะไรบ้างนะครับสำหรับ box art นะครับไม่มีให้ดูนะฮะวันนี้นะครับผมตัวนี้ต่อไปนานแล้วนะครับต่อไปนานแล้วแล้วก็กล่องมันไม่เหลือแล้วนะฮะทิ้งไปหมดแล้ว นะครับผมก็เดี๋ยวมาดูแล้วกันนะครับรีวิวสำหรับเจ้าตัวนี้ว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับสิ่งที่ได้มาในกล่องนะครับหลังจากที่เราต่อเสร็จแล้วนะครับก็จะมีอยู่2อย่างเท่านั้นเองนะครับ นี่อันนี้2อย่างนี้นะครับ ก็ได้ไม่เยอะนะครับตัวนี้นะครับกล่องหนึ่ง สำหรับราคาของเจ้าตัวนี้นะครับ Gundam Barbatos ก็คืออยู่ที่ประมาณ 1,300 1,400 ประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูอาวุธกันก่อนนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับอันนี้จะเป็นส่วนอาวุธที่ได้มานะครับมันจะเรียกว่าเป็นอะไรอ่ะ เป็นหอกไหมนะครับเป็นหอกไหมหรือว่าเป็นค้อนนะครับ สามารถทุบได้นะฮะ ซึ่งตัวนี้มันสามารถยืดหดได้นะครับตรงนี้ ตรงปลายนะครับสามารถยืดหดได้มีความแหลมคมนิดนึงนะครับใครที่จะซื้อให้ลูกๆหลานๆต่อนะครับก็ระมัดระวังนิดนึงนะ นี่ยืดหดได้นะครับ แล้วก็มีจุดหนึ่งที่เป็นลูกเล่นของเจ้าตัวนี้นะครับก็คือตรงนี้สามารถถอดออกมาได้นะนี่ สองข้างนะครับถอดออกมาเพื่อ เป็นอาวุธอีก คู่หนึ่งนะฮะที่เป็นดาบนะครับนี่ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว หอกหรือเปล่าเรียกหอกไหม <laughs> นะครับ อ่ะ ชิ้นต่อไปนะครับชิ้นต่อไปก็คือตัวไรเฟิลนะครับนี่ เป็นปืนเหมือนปืนไรเฟิลของ sniper นะครับ ลูกเล่นของมันก็คือนะครับ ตัวนี้จะเป็นตรงจุดที่มันล็อกไว้นะเนี่ยช่องนี้นะครับล็อกไว้นะครับ ยืดออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็พับแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง พับแบบนี้นะครับแล้วก็หดเข้าแบบนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นปืนนะครับ นี่ sniper นะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถสไลด์ได้นะครับ นี่ก็จะเป็น sniper นะครับเป็นอาวุธของ Gundam Barbatos นั่นเองนะครับ เวลาเราเก็บนะครับก็จะหดตัวนี้เข้าไปนะครับผมยืดตัวนี้ออกมานะครับพับลงนะครับ แล้วก็สไลด์ขึ้นนะครับ เดี๋ยวนะสไลด์ยากนิดนึงสไลด์ขึ้นแล้วก็มาล็อกกับตำแหน่งนี้นะฮะ ซึ่งอาวุธ2อย่างนี้นะครับ เนี่ยสามารถมาติดไว้นะครับกับหลังของเจ้าบาบาทอสตัวนี้ได้นะครับนี่เป็นจุดที่สามารถเก็บอาวุธได้นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ อุปกรณ์ก็มีมาให้แค่นี้นะครับ โอเค เดี๋ยวทีนี้เราไปดูนะครับ detail ของหุ่นกันนะครับ รูปลักษณ์ของหุ่นนะครับ ความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับ ก็คือชอบนะตัวนี้นะครับ ด้วยดีไซน์ของมันที่มันแปลกหูแปลกตามากๆนะครับ ดูมันดิบๆเถื่อนๆนะครับ ไม่เหมือนกันดั้มพระเอกอะเหมือนกันดั้มตัวโกงนะครับ ซึ่งมันต่างจากกันดั้มพวกก่อนหน้านี้อื่นๆนะครับ มันจะมีรูปลักษณ์ที่เหมือนออกแนวแบบปีศาจปีศาจหน่อยนะสังเกตมือนะครับนี่ อ้ออย่างหนึ่งนะครับที่มือนะครับมีมาให้ก็คือจะเป็นมือแบแบบนี้นะครับผมแล้วก็เป็นมือกำนะครับที่แยกมาให้เลยนะครับ มือกำที่สามารถถืออาวุธได้นะครับ แล้วก็มือแบแบบนี้นะครับ มันจะดูเหมือนปีศาจหน่อยๆนะแล้วก็ detail มันจะแบบแปลกๆนะ detail แปลกๆแต่ว่าผมก็ว่าเท่ดีนะนี่อย่างนี้นะครับ ในเรื่องจุดขยับก็ไม่หลวมนะใช้ได้อยู่นะครับ สำหรับจุดเด่นนะครับที่ผมคิดว่าเป็นจุดเด่นของเจ้า Barbatos นะครับตัวนี้นะครับก็คือ นี่นะครับ ช่วงเอวอย่างเงี้ยนะครับที่เป็นโช้คเห็นไหมโช้คสีเงินอย่างนี้นะครับ มันจะมีโช้ค ที่สามารถเป็นจุดขยับได้นี่อยู่ทั่วตัวเลยนะครับเนี่ยอย่างอยู่ตรงไหล่ตรงเนี้ยนะครับ ตรงเอวนะครับ ตรงไหนอีกนะครับ ตรง ข้างหลังนี่ฮะเป็นโช้คนะครับ นี่ข้างหลังตรงนี้ตรงน่องนะครับเป็นโช้คนะครับ ซึ่งมันแปลกหูแปลกตาดีนะครับผมว่ามันดีไซน์ออกมาสวยมากๆนะครับสำหรับกันดั้ม Barbatos นะครับ ซึ่งใครกำลังเล็งเจ้านี้อยู่นะครับ บอกเลยนะครับ ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ ซึ่ง Master Grade ของซีรีส์นี้นะครับ Iron Blood Orphan นะครับก็มีอยู่แค่ตัวเดียวนี่แหละนะครับ gundam Barbatos นะฮะไม่ควรพลาดเลยนะครับ อ๋อข้อเสียมีนิดนึงนะข้อเสียมีนิดนึงก็คือสำหรับซีรีส์ของ Iron Blood Orphan ตัวนี้นะครับก็จะขึ้นชื่อนะครับเรื่องการหลวมนิดนึงตรงข้อขาตรงนี้นะ ซึ่งมันค่อนข้างง่อยนะครับ เวลายืนนะฮะ เวลายืนเนี่ยมันจะเอียงแบบ รับน้ำหนักไม่ค่อยได้นะครับ มันจะง่อยมากนะตรงเนี้ย นะครับ อันนี้เป็นจุดที่ไม่ค่อยโอเคนะครับ ไม่ work เลยนะครับ อาจจะต้องหาวิธีแก้หลวมนะตรงนี้นะครับเนี่ยตรงเนี้ย มันจะง่อยมากๆนะครับ เวลายืนนานๆอะไรเงี้ยต่อไปก็คือมีหลวมแน่ๆนะครับพี่น่าจะสรุปให้นิดนึงนะครับก็คือถึงจะหลวมยังไงนะครับเจ้าตัวนี้ก็ควรจะมีไว้นะครับ ซึ่งเป็น Master Grade ตัวเดียวนะครับของซีรีส์นี้ อนาคตนะฮะไม่รู้ว่าจะออกมาอีกหรือเปล่านะครับผม จะมีตัวไหนออกมาอีกที่เป็น Master Grade ออกมาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่า Barbatos ตัวนี้ ควรมีเป็นอย่างยิ่งครับ แฟน gunpla ไม่ควรพลาดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดู detail โดยรวมนะครับของเจ้า Barbatos นะครับ ก่อนจากกันไปวันนี้นะครับ ใครที่เล็งตัวนี้ไว้นะครับ รีบเลยนะฮะ ก่อนที่จะหมดล็อตนี้แล้วก็จะรอรีอีกทีก็นานเลยนะครับ ถ้าใครเล็งไว้ก็อย่าพลาดเลยนะตัวนี้นะครับอ้ออย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้มันไม่มี decal น้ำมาให้นะครับ ก็จะเป็น decal แบบลอกแปะนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากได้ decal น้ำก็ต้องไปหาแยกเอานะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ พี่นาก็มารีวิวบ้านๆเพียงเท่านี้นะครับ ประกอบการตัดสินใจสำหรับใครที่เล็ง Barbatos เอาไว้นะครับผม โอเค คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ